โอ๊ตเอกสิทธิ์นามแสงผานะเป็นเจ้าของอู่จูไมโอ๊ตนะครับแล้วก็เป็นนักแข่งของทีม SK6 จูไมโอ๊ตนะครับผม ที่ร้านจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งรถยนต์ด้าน performance นะครับมีบริการ dyno นะครับมีการถ่วงน้ำหนักมีการ balance น้ำหนักก็คือเกี่ยวกับเรื่อง performance ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะหรือว่ารถยุโรปที่อู่ทำทั้งหมดเลย ผลงานที่ผ่านมาจะมีได้แชมป์ตลอดนะในแต่ละปีนะครับปีนี้ก็คะแนนตอนนี้ก็นำอยู่เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับในรายการ Thailand Super Series ครับ ZIC Racing ที่ผมได้เพิ่งใส่ไปนะเป็น BMW นะเป็นตัว G30 520D นะครับผมอัตราเร่งดีนะครับน้ำมันเครื่องเบอร์ 50 ก็จริงแต่ความหนืดก็ไม่มีเลยนะครับไม่ได้หนืดเหมือนที่หลายคนกังวลว่าเบอร์ 50 แล้วมันจะวิ่งอืด ความหนืดแปรผันเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนเราสตาร์ทรถเครื่องเย็นเนี่ยก็อาจจะเป็นความหนืดแบบใสๆพอยิ่งขับไปยิ่งน้ำมันหนืดขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะแต่พอของ ZIC เนี่ย Racing Group 5ช่วงต้นรอบต่ำหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่หนืดรอบสูงตอนเราซิ่งเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันพอดีมันไม่มีอาการแบบหนืดเกินไปหรือว่าใสเกินไปอัตราเร่ง0ถึง200เนี่ยมันขึ้นเร็วต่อเนื่องก็คือไม่มี drop เลยปกติน้ำมันเครื่องบางตัวเนี่ยอาจจะเริ่มมี drop แล้วตัวนี้ไม่มี drop เลยพอทุกอย่างมันเหมือนว่าน้ำมันเครื่องไม่หนืดเกินไปไม่ใสเกินไปมันทำให้เชื้อเพลิงเนี่ยมันกินเท่าๆกันตลอดนะครับพอซิ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้กินมากกว่าเดิมนะเพราะว่ามันเหมือนกำลังมันมีมาตลอดนะมันทำให้คันเร่งไม่ต้องเหยียบเยอะ คืออยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะเพราะว่าที่ผมลองเนี่ยข้อแรกนะทำให้ผมสบายใจได้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไม่ใสเกินไปมันพอดีกับตัวรถนะครับข้อที่2ก็คือเรื่องความประหยัดนะครับผมที่ผมใช้เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันประหยัดขึ้นกว่าเดิมนะครับเบอร์ 50ก็จริงแต่ว่ามันใสมันก็เลยทำให้เครื่องมันไม่หนืดก็เพิ่มความประหยัดทันทีนะครับผมส่วนข้อที่3คือเสียงเครื่องเงียบกว่าเดิมนะครับอย่างลูกค้าผมที่เพิ่งใส่ไปก็จะทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเครื่องจากที่มันดูดังๆเนี่ยพอใส่ไปเนี่ยมันเงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตั้งแต่เราเริ่มใส่ยันวิ่งไปสัก10,000โลเนี่ยความนิ่งของน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีเพี้ยนนะครับบางแบรนด์หรือบางตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะวิ่งได้แค่ 5,000 โลเนี่ยหลังจากนั้นมันเริ่มจะไม่รู้สึกถึงประสิทธิภาพแล้วแต่ตัว ZIC Racing มันยังรู้สึกอยู่นะครับผมราคาที่เราเสียไปเนี่ยแค่เท่านี้แต่มันได้น้ำมันเครื่องที่มาตรฐานกลับมานะครับถือว่าคุ้มค่าครับ